จากภาพและวิดีโอที่เป็นไวรัลในสื่อโซเชียลพบเห็นว่ามีคิงคองจากผู้ใช้ Tiktok และผู้ใช้ Facebook หลายท่าน และก็เกิดเป็นเรื่องโด่งดังที่ดังไปถึงประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นก็คือประเทศไทย และก็มีสื่อข่าวต่างๆของไทยได้วิเคราะห์และตั้งข้อสงสัยกันอย่างแพร่หลาย และเรื่องดังกล่าวมันจะเป็นความจริงบ่ เดี๋ยวมื้อนี้เราพาไปไขข้อสงสัยนำกัน ตามการบอกเล่าของผู้ที่เป็นหัวหน้าขบวนการเดินทางท่องเที่ยว ในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม เวลา เก้าโมง พวกเขาเจ้าได้มีการนำทีมไปเที่ยวถ่ายภาพธรรมชาติ ดอกไม้มอสตระกูลไข่ เพื่อเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของแต่ละเดือน และพร้อมนั้นมีนักท่องเที่ยวพร้อมทีมงานที่มาจากภูหัวโล้นร่วมขึ้นชมวิวยอดภูเบี้ยนำกัน ประมาณ ยี่สิบ คน ในนั้นจะมีพนักงานบำนาญ อดีตกรม และแผนก และก็เพื่อนมิตรสหายหลายท่าน พอฮอดเวลา สิบสองโมงยี่สิบนาทีในวันเดียวกันนั้น อยู่ที่ยอดภูจะมีเมฆไหลมาปกคลุม ท้าวศรีนลักษณ์ราชพล และท้าวตุ้ยอินทวงศ์กำลังถ่ายรูปเพลิดเพลินกับความงาม ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ บังเอิญเห็นหยังบางอย่างเหน่งตีงอยู่ปลายไม้ ไกลไปประมาณ ห้าร้อย เมตร จึงตกใจและฮ้องหัวหน้านำเที่ยวและหมู่คู่คณะขึ้นมาศาลาชมวิวเพื่อถ่ายวิดีโอ จึงปรากฏมีวิดีโอและก็มีสี่คนถ่าย ออกมาในมุมลักษณะเดียวกัน เสียงฮ้องท้วงตกใจอันเดียวกัน ซึ่งบ่งบอกว่าภาพวิดีโอดังกล่าวบ่แม่นภาพตัดต่อแต่อย่างใด และยังบอกเล่าตื่มอีกว่าภาพที่เห็นนั้นเป็นคนหรือลิงก็บ่ฮู้ ส่วนคนที่ทักท้วงตามเรื่องราวว่าอ้ายตึกคึกหรือว่ายักษ์วาย อีหยังนั้นมันก็เป็นเหตุการณ์ที่บ่สามารถรับรองหรือว่ายืนยันได้ เพราะนั้นมันเป็นจินตนาการและเรื่องเล่าตามเทพนิยาย ซึ่งเป็นความเชื่อของเฉพาะบุคคล ส่วนจริงแท้แนวใดนั้นจะได้มีการร่วมมือกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และลงสำรวจพื้นที่หาหลักฐานความจริงตามหลักวิทยาศาสตร์มาอ้างอิงเนาะท่านผู้ชมและนี่ก็คือข้อความที่ว่าผู้นำเที่ยวได้โพสต์ไว้ใน Facebook ส่วนตัวของกะเจ้า และก็ได้มีเพจหนึ่งชื่อว่า New Time ได้โพสต์ว่าชัดเจนแล้วเรื่องคิงคองสิ่งที่นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพได้นั้นแม้นทหารที่ว่านั่งอยู่หอคอยเบื้องของผาหนามไชเพื่อป้องกันและรับประกันความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว ได้มีทหารไปป้องกันจำนวนแปดสหาย ป้องกันหน้าสี่สหายและหลังสี่สหาย ทหารสี่สหายนี้ได้ขึ้นไปยึดพื้นที่หอคอยผาหนามไชเพื่อเบิ่งนักท่องเที่ยวเห็นว่าประมาณ สามสิบ นาทีจึงได้มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปจอมภูเบี้ย จากนั้นก็ได้ถ่ายภาพและพบเห็นปรากฏดังกล่าวแบบซีในคลิปบวกกับหมอกควันในระยะนั้นจึงเฮ็ดให้เป็นภาพที่ว่าเห็นในสื่อโซเชียลออนไลน์หลายๆท่านที่ว่าได้โพสต์ลงไปนั้น จากเพจดังกล่าวที่ว่าได้โพสต์ข้อมูลดังกล่าวมานั้นเนาะก็ได้มีหลายคนที่ว่าบ่เชื่อและก็มีคนที่เชื่อและก็ได้มีวิดีโอหนึ่งที่ว่ามีคนไปพิสูจน์จากจุดที่ว่าเห็นภาพปริศนาดังกล่าว โดยวิดีโอนี้ได้มาจากผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าดอน เค วาย ที เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งภาพวิดีโอที่ว่าได้มานำกัน
แม่น แม่นแท้แม่นว่า
โอ้ย คิงคองตัวนั้นอยู่หันดี นี่นี่นี่
บอน บอนนั่นแหละบอนนั่นแหละ
บ่อนนั่นเลยบ่อนนั่นเลย แม่เลยละ โดดลงดู นี่คิงคองนี่กำลังคิงคองเอาลงแล้ว
เนาะท่านผู้ชมและสำหรับภาพวิดีโอที่ว่าได้เห็นผ่านมานั้นก็คือภาพวิดีโอที่ว่าเขาเจ้าขึ้นไปถ่ายอยู่ในจุดเดียวกัน แต่ว่าต่างกันก็คือมีหมอกและบ่มีหมอก ซึ่งว่าจุดที่เขาเจ้าเห็นกับจุดที่เขาเจ้าถ่ายก็เป็นจุดเดียวกันเลย ก็อยากสรุปอีกเทื่อนึงเนาะท่านผู้ชมสำหรับไผที่ว่าเชื่อว่าเป็นคิงคองแท้บ่หรือว่าคิงคองนั้นมีจริงหรือบ่มีจริงเนาะอันนั้นก็คือขึ้นอยู่กับอ่าความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคนเนาะแล้วท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่ว่าเราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย และสำหรับท่านใดที่ว่าเบิ่งคลิปของเราอยู่ หากท่านคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์หรือว่ามีสาระ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพราะว่าการกดติดตามเป็นช่องทางเดียวที่เฮ็ดให้เรามีรายได้และมีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกัน ขอขอบใจสำหรับการติดตาม